ซึ่งทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ อุบลราชธานีก็มีกิจกรรมมอบผ้าห่มจำนวน 300 ผืน ให้กับทหารผ่านศึกที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ 3 อำเภอชายแดนที่เกิดการประทะระหว่างไทยกับกัมพูชา เพื่อที่จะให้อยู่ดูแลทรัพย์สินของผู้อพยพนั่นเองค่ะ โดยที่หอประชุมอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี พลตรีอัครพล มนประดับ ที่ปรึกษาผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พร้อมด้วยนางปุญชยา ภูมิธนเดชา รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เขตอุบลราชธานี ท่านก็ได้ลงพื้นที่ที่ชายแดนไทยกัมพูชา มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับกำลังพล อดีตทหารหาญที่ประจำอยู่ตามแนวชายแดน คอยดูแลบ้านเรือนประชาชน ทรัพย์สิน สัตว์เลี้ยง ที่ประชาชนต้องอพยพออกจากบ้าน ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ทหารผ่านศึกเหล่านี้นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยจากหลังสู่แนวหน้าชายแดน 3 อำเภอ ที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้กับช่องอานม้า และช่องบก เป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจกับอดีตทหารผ่านศึก เพราะว่าในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง กลางคืนนะคะ จะมีอากาศที่หนาวมาก จำเป็นต้องมีเครื่องที่จะป้องกันความหนาวเย็นระหว่างอยู่ในพื้นที่ที่พักอาศัยก็เป็นการสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายด้วย และที่สำคัญเขาบอกว่าอดีตทหารผ่านศึกที่อยู่แนวหน้าแนวหลังเนี่ยเขาไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นบรรยากาศคือสิ่งที่จะอบอุ่นนอกเหนือจากผ้าห่มก็คือบรรยากาศที่อบอุ่นนั่นเองค่ะ
ค่ะกำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้านะคะ ที่ส่งต่อให้นะคะ